สวัสดีครับพี่น้องปอกปายโอ้ยถือต้มบักโทนครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือต้มคนเลี้ยงช้างครับ ว่าสิพามายังก็ กินข้าวแล้วสิเข้าโดมมาซั่น โอ้ยจะได้จังพามาจังซี่ครับ
ไม้ลายมือมากน้อยแค่ไหนนะครับ
เบิ่ง พูด
ว่าจะเหมือนผมอยู่ที่บ้านไหมว้า
ไปเอาของก่อนเพิ่นว่า ไปเอาอีหยังก็บ่รู้ <laughs> ไปเอาคันเบ็ด โอ้ยเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง
รอรุ้นนะคะ รอรุ้นค่ะ
เบิ่งตีครับพี่น้องเบิ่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 งมันเฮ็ดผมบ่นี่
แม่ผู้ใดมาอีกนะคะพี่น้อง ผู้ใดตามมา
เอา
ไปยังคือตัวกันมาคักแต่ท่อน
อีกโอ้ ย
ยังก็
อิหยัง
เอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยพากันมาเอาหยังพากันมาเอาคันเบ็ดแล้วก็มานั่งปิก้นิกจังซี่นะ
อันยัง โอ ย พอดีน้องเพิ่นว่าไอ้หนูกำลังอัน
แมน
เออ
ลงเบ็ดตกปลาอยู่มาหาหนูบ่มาหาหนูมาซอยดึงเบ็ดเนี่ยเขาว่าสั่น
อืม
ก็อยากมาดึงอยู่เบ็ดน่ะอยากมาดึงเด้เบ็ดน่ะอยากดึงเบ็ดอยู่เด้
เออ เออ แม่นบ่
อยากปั้นหลอกอยู่เลย
มึงสาบาน
คนละโอ้คนละใส่
มึงสาบาน
เอก
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละเอกไม่ใช่ละ
โอ
ไม่ใช่แล้ว
้เนาะ
นี่คือเบ็ดนี่คือเบ็ดนี่นะครับ
จังได๋จึงมาเฮ็ดให้อิจฉากันแท้บัดนี้
เอาคือว่ายังสั้นเบาเอกอุ้ย
โอ้ย จักว่าแนวใด
โอ้ยจะว่าเถอะนะครับ
ไม่อีสานหยังคะ
เบิ่งติล่ะเพิ่นมาเป็นครู
โอ้
มี
อย่าว่าเถอะ
ขีกอยู่ผู้เดียวโอ้ยเนาะ
พอดีน้องเพิ่นตกปลากันเลย
อันนี้น้องชาไข่มุกนะครับ
เพิ่นว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่เคย บ่เคย บ่เคยเห็นในช่องผมดอกโอ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับวันนี้นะครับโอ้ย
โอ้
ค่ะช่องพี่เอกใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นเกียรติอย่างหลาย
พี่เอกลำเพลิน Official
อ๋อ ช่องพี่เอกลำเพลิน Official ค่ะนี่ค่ะหน้าตาเพิ่นเป็นสิค่ะผู้รอๆจังสิล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เพิ่น
สวัสดีครับ ผู้หายผู้หายใช่เลยครับ
มื้อนี้
ก็ได้ มาดึงคันเบ็ดซอย
ว่ามันตัวกันมาอย่าง
สิมาดึงคันเบ็ดซอยมานี่
ฮะ
สิมาดึงคันเบ็ดซอยมามื้อนี้
เป็นบ่เนาะทางนี้บ้านนี้ย่านบ่เป็นอยู่
<laughs>
อันนี้เป็นแต่เบ็ดเสียบกลางทุ่งนาเยอะ
เบ็ดเสียบคัน
โอ้ยมื้อหลังเด้อสิส่วนไปหน้าเด้อสิพาไปเสียบเบ็ดบรรยากาศดีแฮะ
ย่าง แม่นบ่ ปลาหลาย
โอ้ก็สิส่วนหลายคนแท้
ส่วนหมดทุกคนไปปิ้งนี่ไปแคมปิ้งกันค่ะพี่น้อง
อ๋อบอก
คือ
สิพาไปเอาปลาคอไง
เออแต่สายย่างนี่ย่างออมกันหน้านี่บอกโลด
โอ้
แต่ว่าให้มายืนนี่สิเฮ็ดบ่เป็น
อัน นี้ก็สายยางคือกันเด้
แม่นบ่
แม่น
ย่างไปหยัง
ยามแลงนี่
ย่างไปหยัง
ยางหาเบ็ด
ใส่ละลืมไหมนะ
ใส่แล้วลืมไปจังซี่
เอ้ยกูเอาไปเสียบไปผมไหนวะลืมเบ็ดประมาณ100ขั้นเสียบไป100ขั้นมันวะได้
เออ เออ บางมือฮะเอาบอกก่อน
เบ็ด100ขั้นเสียบไป100ขั้น
เออ
ได้ขึ้นมาประมาณ60ขั้น
มีอีก 40 ไปใส่
นอกนั้นผม อีก40หายหาบ่พอลืม
ปลากิน
เขามายามไปก่อน
ปลาที่
โอ้ยเนาะ
เขามายามไปก่อนเคยเป็นไหมคะพี่น้องเมื่อนั้นหนูไปใส่เบ็ดนอประมาณ60ลังนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ตอนกลับมานี่แหละเบ็ดอยู่40ลังเกิด
เป็น
อืม
อะไรขึ้นก็ไม่รู้
หยังเกิดจากหยัง
ปลาดึงแห้งจะว่าเบ็ดเสีย
โอ
อื้
ยบ่แม่นดอก
มโอ้ย
เขามาลักย่ามมา
หลง หลงมอง หลงมองหลงมองใส่
ลงไม่ได้
อันดับแรกคือคิดแบบคิดบวกก็คือว่าเฮาหลงมอง
เออบ่แม่นหลงมองทำไมหลงข้างหน้าพร้อมล่ะคิดว่าน่ะกันหลายปานน่ะ
แม่ ผู้ใดมาใส่มันนี่บ่มีเทียหนึ่งย่างไปอยู่ดีๆย่างก็ไปใส่เบ็ดย่ำแรงสิเนาะ
เออ
ตกบวกปะนี้
ตกบวก
ใครอยู่ไม่มีผู้เห็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ยใครอยู่ผู้เดียว
อยากอายอยู่เนาะโอ้คันมีคนไปแสดงว่าอยากอายอยู่ด้วยเนาะ
เออ
อยากค่ะ แบบ ย่างลุยปุ๊บลุยแบบปุ๊บ
โอ
เออ้
เดี๋ยว
อ๋ออันนี้คือถ้า slow motion คือแบบเวลาให้คนอื่นเขาดูปุ๊บก็แบบเหมือนแบบว่าคือจังไดล่ะเหมือนว่าลื่นลงไปปุ๊บก็แบบ
โอเคโอเค แม่ แมน
slow motion มีใครเห็นไหมวะ
หมื่น
เออ
ลุกขึ้นมาแบบ
โอเคเอออยู่คนเดียวล่วงล่วงล่วง
ไม่มีใครเห็น โล่ง
ล่วงล่วง
โล่งโล่งไม่มีใครเห็น
เออล่วง ลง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 
โอ้ย
โอ้มักแต่มองลงขั้นหน้าเบ็ดหาย60คันนี่เลยเว้ย
เอามาเป็นจังซั่นอยู่แต่ว่าได้ปลาคอมันมาในไออยู่นั่น
โอ
มันอยู่ติ
้
ปลาคอไรเลยค่ะ ต้อง
มันเกี่ยวกันบ่คนงามหาหยังกับมัน
เฮ้ยเป็นคนงามนี่มักมันปลาคอ
มันบ่
หมู่เฮามักมันปลาเข็ง
อันมันมานี่ก็มีซ้ำแขนพุ่นเด้
นั่นแล้วซ้ำแขนพ่อมานะครับโอ้
โอ้ ซ้ำแขนนี่ซ้ำแขนเลยซ้ำแขนอันมันมานี่
ย เว้ ย
ปลาคอซ้ำแขนนี่นะ
ซ้ำแขนแมน
โอ้ข่อยว่าบ่แม่นดอกจริงๆแล้วปลาคอนี่ได้ซ้ำแขนแต่ว่าโตอีหลีนี่อยู่แค่นิ้วก้อยนี่
โอ้ยใส่มึง เออ
อย่าหาว่าอันนี้มันความจริง
บ่ คือปลาตัวหน่อย
มันความจริงซ้ำแขนมึง
ใส่
มันไว
ซ้ำแขน
ซ้ำแขน
น้องยิงได้ปลาคอซ้ำแขนมาแล้วพี่น้องเอ
เนี่ย้ป้า
ยโอ้ยแม่กัน
ดซ้ำแขนพี่น้อง
โอ้
ปลาคอได้ครับ
อันจับซื่อๆก็ได้บ่ต้องเขย่าไหม
มันกัน <laughs>
คันเขย่าปุ๊บมันเป็นจังไดบ่
ซ้ำแขนนี่หลีมันซ้ำแขนนี่หลีนี่พี่น้องมันซ้ำแขน
ปลาคอเด้อปลาคอเด้อ
เออ
ปลาคอเออ
ขังอยู่บ้านแม่นบ่
ฮะ
ได้ว่าสิเอาไปให้ย่างบ่มีเลยโอ้บ่เห็นเลย
เยสมานบุรีฉันนะเดี๋ยวมันนี้ฉันสิพาปิ่งกินดอก
นี
จังไดก็ต้องได้เดือนนี้อย่าปากแห้งเดี๋ยวจังไดก็ได้
่
ถ่ายอยู่เด้อนี่
นะครับเพิ่นสิเป็นฝีมือเพิ่น
ฝีมือน้องหญิงครับ ถ่ายอยู่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปเลย
เพิ่นสิเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย
คันบ่ได้ปลามื้อนี้เฮาก็สิเก็บผักขี้เหล็กครับพี่น้องเอ้ยไปแกงกินนะครับ
แม่ค่ะพี่น้องเบิ่งต้นผักมีต้นผักขี้เหล็กด้วยนี่ค่ะ
ต้นยังอีกบ่นี่
ขี้เหล็กหลาย
เออ
ต้นผักขี้เหล็ก
คือ
แล้วก็สะเดา
เออ
หวานเนี่ยนั่น
ที่เคย
แม่สะเดาป่ะนั่นสะเดาเนี่ย
เอาสะเดากินกับหยังก็แซ่บ
แม่น
กินกับ
กินกับของหวานมึงดิ
ลองกินกับข้าวละซองดูติ
ใส่ไข่หมูกินกับหยังกระแสเพื่อกันเนี่ย ใส่ไข่หมูกินกับหยังกระแสเพื่อกันเนี่ย
อันนี้เสื้อ
เออแต่กินกับสร้างนี่ก็แซ่บอยู
อ้าว
โอ
เนี่ย
่เนาะ
้
ถ้าได้
ได้
อย่าว่าเถอะ
ปั่นกินข้าวน้ำกันกับสิแสบเติบนึงอยู่
อุ้ย
วันนะครับเพิ่นอย่าเว้าขนาดนั้นเดี๋ยวปลาสิบ่กินเบ็ดไหม
ขี้เล็กคมปันไดก็ว่าหวานเนี่ยคันใดเห็นสองคนนี้บอกกัน
โอ้วัน
เนี่ย
บาด
น่ะมีคือคักแท้
ดูแล้วต้องยิ้มตาม
ถ้าถือกล่องนะกูจะโตนน้ำแล้วขั้นเขียว
นะครับ นะครับสำหรับพี่น้องนะครับผมหากใครที่ติดตามกันอยู่นะครับอย่าลืมความเคลื่อนไหวนะครับของ ช่องน้องหญิงเพิ่นนะครับแล้วก็ช่องของเบาเอกนะครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดช่องได้มา มื้อที่3แล้วพี่น้องตอนนี้คนติดตามก็ 2,000 กว่าแล้วค่ะ
ว้า
2,000 กว่าแล้ว
คือคักแท้
สุดยอดเปิดแล้วได้ยังเรียบร้อยเปิด
นะคะ ค่ะ
ยัง
ยังค่ะ
บ่คือเฮาดอก
เป็นยัง
บ่มีประโยชน์เลยสองเฮานี่ <laughs> เปิดแล้วได้บ่ได้
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมี FC ทักมาหาหนูมื้อเช้าอีกประมาณ 3-4 คนว่าน้องหญิงสิเปิดร้านมื้อใด รอเหมา
อ๋อลองมา
มี FC รอเหมาแล้ว
<coughs>
เลยบอกว่าวันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะน้องหญิงสิเปิดร้านอย่างเป็นทางการเพราะว่าน้องหญิงได้ปิดร้านไปโดนเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดร้ายแรงมากค่ะ
โอ้
ก็ผู้ประเดิมร้านก็สิเป็นผู้นี้ล่ะค่ะ
เออ
ทักมาส่งกาแฟไปทาน
ขึ้นแล้วเว้ย
เอา ก่อนอันดับแรกก็คือ เช้ามาใครบ้างที่จะไม่กินกาแฟ
อืม
แม่นบ่เช้ามาใครบ้างไม่ดื่มโอวัลติน
เนี่ย
อืม
แม่นบ่มันก็ต้องแบบว่า ที่อะไรที่เราเคยดื่มตอนเช้า กิจวัตรประจำวันเราก็ต้องดื่มก็ต้องทานแหมจังสั่นไหม
อืม โอ้ดีเนาะ โอ้
เหมือนน้องหญิงคือว่าตื่นเช้าขึ้นมาจะคิดถึงใครก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าจะต้องทำอะไรไว้ก่อน
เออ
หน้าเธอก็ลอยมา
โอ้ยทางบ้านเฮาเลยเสามาเลยเอ้ยแม่ค้าแม็ก20 บาทเด้อว่าซั่นเด้อ
คนละอย่าง บ่แม่น
ไอเอกคนก็ว่าไปเนาะ
ได้เป็ก 20 บาทแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์สิบ่ฮอดเฮียนบัดนี้เมาเซ่เนาะ
คิดว่าอยู่นะครับ คิดว่าอยู่ ยังว่าได้คือว่าเวลาเช้ามาเนาะครับเป็นผู้เฒ่าอยู่บ้านสมัยก่อนเนาะ
เออ
ตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
เอาละเช้ามาก็ต้องบีบแกกันมาเด้กับจักรยานนะกิ้ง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 
เออ เออกิ้ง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 
ไม่ไงเป๊กหนึ่งอันตอนแรกๆก็ซื้อๆก่อนเด้
เออ เออ
ตะกี้อันนั้นเป็กนึงเนาะ
เออ
เป๊กหนึ่ง 5 บาทแต่ก่อนแต่กี้สมัยก่อน 5 บาท
เออตะกี้ เออฮะเออ
5 บาทเป๊กหนึ่ง5 โอ้แต่แก้วโบกบักไงอยู่เด้
ตอนนี้คือราคาแล้ว เออ
โบกไงอยู่
มันขึ้นมาแต่รัฐบาลได้วะ
5 บาทครับพี่น้องซ้ำนี่ละแล้วก็พอแต่เริ่มอายุป.5
อืม
ป.6 ขึ้นมาแล้วก็เป๊กละ10
อืม
บาทแล้ว
เออโอ้ยแพงดีนะเนาะ
แพงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เท่าโตเลย
แมนแพงขึ้น10 บาทละกิ้งกิ้งกิ้งได้ยินอีกเด้
เออ
กิ้งไม่ไง ตอนแรกเสียงยังดีอยู่
เออ เออ
10 บาทเป๊กหนึ่งอะนะว่าพอมารอบสองอีก
เออ
ไม่ไงเริ่มเสียงย่านไปเรื่อยๆเลยไม่ไง
คือเก่าคือเก่า
10 บาท
คือเก่า
คือเก่า
คือเก่าแต่คนแต่บอกคือเก่าเลย
ประมาณโบกซี่โบกประมาณโบกซี่โบกฮะไม่ไง
เออมีขวดหน่อยมาจากบาทเด้อ
เอาขวดหน่อยเลยได้วันนี้ โอ้ครับเลย
โอ้
โอ้ยเนาะเป็นคือกันบ่ทางบ้านน้องหญิงเป็นคือกันบ่ผู้เฒ่าแถวบ้าน
ค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็น
เป็นคือกันเนาะ
นี่ค่ะเป็นแต่ตอนนี้หนูก็เป็นนะจะหากลัว
เอ อ เอาอย่าว่าเถอะเว้ย
เอานะโอ้
แนว
อย่าเพิ่งเซอย่าเพิ่งเซที่เซ่เรื่อยเลยเนี่ยอย่าว่า
ตอนนี้
นะครับ พี่น้องตอนนี้เราก็คุยกันไปรอลุ้นเบ็ดกันไปนะครับ
ค่ะ
เออ
ตอนนี้เขาก็รอลุ้นอยู่นะคะพี่น้องว่ามันสิดังปีดปาดปูดปาดบ่
รุ่นเบ็ดครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งอุปกรณ์น้องหญิง
แม่นบ่นี่ปีดปาดปูดปาดนี่มันเสียงเบ็ดบ่นี่
คือเสียงรอบเสียงรอบ
อ๋อ
โอ้น้องลาเซียนเบ็ดอีหลีนะครับ พี่อุปกรณ์ครบครันเลย
นะครับเพราะว่าวันนี้เย็นนี้นะครับก็อย่าลืมด้วยพี่น้องด้วยนะครับ
หอมหอมเหยื่อเพิ่น
แสดงนะครับผมว่าระหว่าง เสียงอีสานนกน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแล้วก็
นี่
นะครับสำหรับพี่น้องใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วรีบๆเลยนะครับผมรีบๆนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วรีบ
รีบเลยค่ะพี่น้อง
โอ้เบ็ดบักหลายคันเลยครับ
เข้ากลุ่มนะครับ
เย็นนี้แล้วค่ะ
6 คัน
เย็นนี้แล้วนะครับผมยังท่านอยู่นะครับตอนนี้พี่น้องถ้าพี่น้องจะซื้อนะครับ129
6 คัน7 คัน
บาทเท่านั้นเอง
ค่ะคลิปนี้กะ
พี่น้องเฮ้ยแล้วน้องหญิงเฮ้ยแล้ว แมวล่า
มาแล้ว
ยังไง โอ
บ่แม่นห้มอดาวดาราบ่แม่นหมอดาวดาราบ่แม่นนะกันก่อน
ผมกับเพิ่งเคยเห็นครับเพิ่งรู้ว่าน้องหญิงปัญญาอ่อนครับผม เอาหยอกหยอกน้องหยอกน้อง
ไม่เวลาเรา
โอ้
โอ้ยได้แล
นี่ตัว้ผมใหญ่เลยครับ
ว
ใหญ่เติบอยู่ ปีกทันที
อันนี้เขาอันนี้ปลาอีแปงจากหน่อยกับซิมีปลาทู
เมียวัตถุติ
เอามาตีสองตัวกับปลาทูตัว
โอ้ยตึกโป๊ะ ไปแล้ว
อ่า
ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มค่ะ
น้องหญิงน้องหญิงจัดครับ อย่างน้อพี่น้องเด้อ
โซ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 กะลั่น
โอ้เห็นยังกันบ้าน ขออนุญาตถีบบ่าวสาวนี่ลงน้ำได้บ่ครับ เป็นหยัง
อุ้ย
โอ้ยเนาะ
คือเฮ็ดให้อิจฉา โอ้ยจักแนวใดเว้ย
เป็นยังขึ้นมาขัดจังหวะแท้
โทษเป็นหยังจังเฮาเอาเฮามาทรมานจิตใจแท้
ยังอีก
เฮ็ดหยังกันอยู่นี่
ประมาณ
ส่งสวีทแท้อยู่นี่ โอ้ย
กำลังให้อายเพิ่นสอนตัดแต่ง
โอ
คลิปอยู่
แต่งภาพแต่ง
้
แต่งภาพ
ภาพ
โอ้ยเอาบ่กวนซั่นอิจฉาเว้ย
แม่น
ครับพี่น้องวันนี้โอ้ยหมอลำไฟไส้ลำแล้วหมอลำไฟไส้ลำแล้วลำแล้วลำแล้ว
อยู่บ่ล่ะอยู่บ่ล่ะ
หมอลำสั่ง
อยู่บ่ล่ะ
บ่อยู่ถีบตกน้ำเลยครับ
น้อยอยู่บ่น่ะ
บ่อีหลี
เฮ้ยมันต้องอยู่เลยเนาะ
ได้บ่น้อของข่อยนี่น้อ
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยดิ้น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 
ได้ไอ้
ดิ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 
มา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 
น่าจะเป็นปลาซิวครับ
ปลาซิวบ่นั่น
อยู่บ่
แต่
อ้าว
โอ้ ย
ปลาบลูทูธ อะไรเนี่ย
ดังย่างดี
ทำไมปลาบลูทูธมันมา
ปลาบลูทูธนะคะ
ปลาบลูทูธคือวางสัน
ปลาบลูทูธก็คือปลาติดแบบบลูทูธไง
โอ้
โอ
โอ้ย้เนาะ
ย
ฮัทโท ไม่ได้แอม
ไม่ได้แอมเลย
ไปดีกว่า
เอาไหมเอาไหม
โอ้รอไว้ไหมครับพี่น้อง
นอน
ปลาบลูทูธ
เอาละครับพี่น้อง
เอ้ย
มันดึกๆแล้วหัน
สิได้บ่ล่ะสิได้บ่ล่ะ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 
ใช่
ไอ้ลุ่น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 
โอ้
เฮ้
แก้วไปแตง
ย
ขอบคุณปลาซิวนะครับวันนี้ <laughs> ขอบคุณปลาซิวที่มาติดเบ็ดให้ถ่ายนะครับวันนี้
นะครับขอบคุณเลยครับผม
<laughs>
นะครับพี่น้องนะครับผมฮะผู้ใดเบิ่งที่ว่าอันนี้อย่าฝ้าวดราม่านะครับมันเป็นวิธีหากินของ
อืม
บ้านเรานะครับผมฮะมื้อนี้นะครับได้มีโอกาสมาดึงเบ็ดอันช่วยน้องหญิงนะครับ
อืม
โอ้ปลากินเบ็ดแล้ว
สุดยอด โอ้ย
กินเบ็ดแล้วถ้าขนาด
ปดอำลาพระจากตัวเฮาบ่เนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
เข้าโดมเข้าโดม
นะครับผม แล้วก็แล้วจากนี้สิพาบ่าวเอกไปซ่อมเนี่ยบัดนี้
ฝากงานมาแรง
นะครับผมมาสำหรับแรกนี่ผู้ใดว่าท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับรีบๆเลยนะครับพี่น้องทุกคนนะครับ129
ครับ
บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ใครที่ไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้เข้าดูนะครับแล้วท่านจะพลาดกับความสนุกยิ่งใหญ่อลังการในครั้งนี้มากมายเลยนะครับ
ครับ
สำหรับโปรเจกต์นกน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
ครับ
นี่ขอบคุณหลายๆด้วยครับด้วยพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งครับ129 บาทนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง
จบ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ